แม่แต่งงานอายุเท่าไหร่
แต่งงานช้าค่ะแต่งตอนอายุ37ค่ะ แล้วก็คือพอเราไปเข้ากระบวนการก็คือเราเข้าไปก็คือเก็บไข่แล้วก็แต่ออกมาเนี่ยไข่ของเราเนี่ย
ช้าจริงอะไร
มันไม่มีคุณภาพ คือ
ทำได้กี่
เราเก็บได้10แต่ว่าใช้ได้จริงๆแค่3มีตัวอ่อนที่ถึงบลาสอะค่ะแค่3เรามั่นใจมากเลยว่าเรามีลูกง่ายเรามั่นใจมากจนกระทั่งเราไปหาหมอแล้วหมอก็ตรวจเจอว่าเรามีซีส
โอ้ อืม ค่ะ
อย่าท้อแค่อยากให้เธอเริ่มใหม่ เมื่อสุดท้ายผลลัพธ์นั้นช่างคุ้มค่า ได้เห็น อีกหนึ่งสายตา หนึ่งชีวิตเจ้ามาเป็นดังสายใย เข้ามาเติมเต็ม ในหัวใจ ฝันอันยิ่งใหญ่ คือความสวยงามคือความรักแท้ สักวัน ฉันจะเป็นแม่
สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะยินดีต้อนรับแม่ๆทุกท่านเข้าสู่รายการสักวันฉันจะเป็นแม่ค่ะครูก้อยจัดรายการนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ของผู้มีบุตรยากเพราะตัวครูก้อยเองก็มีปัญหาผู้มีบุตรยากค่ะเลยให้ความสำคัญในเรื่องของการบำรุงไข่โภชนาการ Fertility Diet นะคะการทานอาหารบำรุงไข่การเตรียมผนังมดลูกและการปรับสมดุลฮอร์โมนเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์และเป็นการเตรียมความพร้อมให้การตั้งครรภ์นั้นสมบูรณ์แข็งแรงที่สุดค่ะรูปแบบในรายการของเราในวันนี้นะคะจะเป็นการ StreamYard ค่ะครูก้อยพูดคุยสดๆกับคุณแม่ณภัทรนะคะอายุ 39 ปี ICSI ครั้งเดียวติดนะคะตอนนี้คลอดเรียบร้อยแล้วนะคะน้องนดน้ำหนักตัวดีมากๆนะคะเราลองไปดูเคล็ดลับการบำรุงไข่ของคุณแม่วัย 39 ปีนะคะว่ามีเคล็ดลับอย่างไรทำไมถึง ICSI ครั้งเดียวติดค่ะตอนนี้ครูก้อยอยู่กับแม่ณภัทรเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนอื่นยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
น้องนดตัวโตมาก
ชื่อนภัสนะคะสุเมธโชติเมธาชื่อเล่นชื่อกิฟนะคะอายุ39ปีตอนนี้คือทำช่วยครอบครัวที่บ้านอยู่ค่ะน่าจะแค่นี้
ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะธุรกิจส่วนตัว
ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่กรุงเทพ
กรุ งเทพโอเค39 ปีเป็นรุ่นพี่ครูก้อยนะ เป็นรุ่นพี่ครูก้อย
<laughs>
ICSI ครั้งเดียวติด
ครั้งแรกเนี่ยไม่ติดค่ะแต่ว่าพอ
อ๋อแสดงว่าไม่ใช่ครั้งแรก
ใช่แต่ว่าเราย้ายที่ทำย้ายคลินิก
ค่ะ
แล้วเราก็มาติดในครั้งที่สองค่ะหลังจากที่แบบบำรุงตามที่ครูก้อยบอก
เราก็เลยนับครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย
เพราะครั้งแรกเราไม่มี
ครั้งที่ผ่านมาเราถือว่าเป็นการทดลองงาน
ถูกต้องถูกต้องอย่างนั้นเลยถูกต้องต้องนับอย่างนั้นได้เลยค่ะ
เอาอย่างนั้น เอาอย่างนั้นว่าตอนแรกยังไม่ค่อยรู้อะไรคิดแค่ว่าเตรียมเงินไป่
ใช
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืมแล้วก็ทำดูก็พอไม่ติดถึงจะรู้ว่าเอ้ยมันไม่ได้ง่ายแค่เตรียมเงินไป
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง
เชื่อว่าทุกคนคิดอย่างนี้เพราะว่าที่ผ่านมาก่อนจะเป็นครูก้อยในวันนี้ก็เป็นแม่กิฟมาก่อนเหมือนกัน ก็คิดแค่ว่าเตรียมเงินไป แล้วก็จ่าย แล้วก็ได้ลูกแฝด
ใช่
เอากี่คนล่ะ
ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
ใช่
แม่แต่งงานอายุเท่าไหร่
แต่งงานช้าค่ะแต่งตอนอายุ37ค่ะ แล้วก็
ช้าจริงเลย
ใช่แล้วก็พยายามอยู่ปีหนึ่งแต่ว่าเรา
อืม อืม
คือส่วนหนึ่งคือเราก็อยากจะได้ลูกแบบเกิดในปีที่เราอยากจะให้เกิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีการวาง
เราก็วางแผนแล้ว ใช่
โอ้ คือคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นแม่นึกออกว่าคิดว่า
ใช่
วันนี้ท้องวันนี้คลอดวันนี้นั่นแหละสเต็ปแรกแบบนั้นแหละ
ใช่ ใช่ ใช่
การเลือก
ไม่ ไม่ประมาณตัวเองเลย
ลัคนาราศีด้วย37ปุ๊บอะแสดงว่าเราก็ตั้งตัดสินใจว่าเราจะเอาลูกเลยด้วยความที่ผู้หญิง 37แล้ว
ใช่
คือเราก็มีความรู้
ใช่ค่ะ
มาบางส่วนว่าอายุ35มันมีลูกยากเราก็รู้มาแล้วแหละใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้แม่ก็ปล่อยท้องธรรมชาติไอ้ขั้นตอนปล่อยท้องธรรมชาติครูก้อยถามหน่อยปีหนึ่งที่เราให้เวลา
ใช่
เราโฟกัสถึงขั้นแบบนับวันไข่ตกไหม test ฮอร์โมน LH ไหมหรือว่าปล่อยตามธรรมชาติ
ไม่เลย
จริง
ปล่อยตามธรรมชาติค่ะคือไม่ได้แบบสนใจไม่ได้ศึกษาอะไรเลยค่ะก็คือปล่อยตามธรรมชาติเจอ
ไหลไหลไหลไปเลยตาม
มีก็
feel
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
เพราะเราก็คิดว่าเหมือนกับพ่อแม่เราอยู่กันเขาก็อยู่แบบนี้เขาก็ไม่ได้มา test วันไข่ตกอะไร
อ่าใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แต่เราลืม พ่อแม่เราแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่ใช่ไหม
<laughs> ใช่พ่อแม่เรา
แล้วเราอะเท่าไหร่ใช่ไหม
<laughs>
ความสมบูรณ์มันไม่เหมือนกันไม่ท้องตอนนั้นเริ่มเอะใจอะไรไหมหรือว่าโอเคไม่เป็นไรฉันทำเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ตัดสินใจว่าทำเลย ก็คือไปปรึกษาหมอเลยค่ะว่าเออเราตั้งใจจะทำเด็กหลอดแก้วเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไปก็เข้ากระบวนการเลย
อืม
แล้วก็
ถามนิดนึงแล้วตอนนั้นน่ะเราวิเคราะห์หรือยังว่าเราเป็นผู้มีบุตรยากหรือว่าเราก็คิดแค่ว่าเราอายุมากแค่นั้นพอเรามีปัญหาอื่นๆร่วมด้วยไหมหรือว่าไม่ได้ตรวจ
เราเรา เรามั่นไม่เรามั่นใจมากเลยว่าเรามีลูกง่ายเรามั่นใจมากจนกระทั่งเราไปหาหมอแล้วหมอก็ตรวจเจอว่าเรามีซีสต์
หาอะไร อืม ค่ะ
โอวาออลนวัตกรรมใหม่เพื่อแก้ปัญหาผู้มีบุตรยากโดยเฉพาะ
ไม่ต้องเสี่ยงทานวิตามินไม่ตรงจุดบำรุงแบบเสียเปล่า ครูก้อยเลือกให้แล้ว OVR ครบจบนะคะ
มีซีสต์ที่เดี๋ยวนะคะ
รังไข่
ตรง รังไข่ใช่ค่ะแต่อยู่ทางด้านซ้ายอะค่ะ
อืม อืมรังไข่
แล้วแต่ว่ามันเล็กมากใช่ค่ะมันเล็กมากมันแค่3
อืม
เซนแต่ว่าก็เลยตัดสินใจว่า
30 ไม่เล็กแม่
<laughs> ไม่เล็กหรอคะ
ไม่เล็กมากเลย
เราเรา
มันไม่ได้เล็กมากแต่ว่ามันยังเล็กไม่ถึงขนาดต้องผ่าถ้า4
เรา
เซนอ่ะเขาจะผ่า
อืมใช่นั่นแหละตอนนั้นเราก็
แต่เรา ไม่ปวดไม่มีอาการสอบภายนอก
ปวดค่ะ
ปวดด้วย
มีปวดค่ะคือปกติเวลาประจำเดือนมาเราก็จะปวดท้องมากปวดจนแบบบางปวดจนเป็นลมเลยอะค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้สังเกตเราก็นึกว่าเออเป็นมันเป็นอาการปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นผู้หญิงทั่วไป เราคิดว่าผู้หญิงทั่วไปเขาก็เป็นกันเลย
ใช่
จริงๆไม่ทั่วไป่
ใช ใช่
ว่าไม่เคยปวดประจำเดือน แต่สังเกตที่คุยกับแม่หลายคนในรายการสักวันฉันจะเป็นแม่นะแม่เคสที่แบบปวดประจำเดือนมากๆปวดจนถึงขั้นลางานปวดถึงขั้นต้องกินแบบไม่ใช่ยาพารา แล้วก็ถึงขั้นเป็นลมนะบางคนอ่ะส่วนใหญ่เจอซีส ส่วนใหญ่จะเจอช็อกโกแลตซีสหรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกเยื่อบุโพรงเจริญผิดที่อ่ะมันจะเป็นสัญญาณสื่อออกมาว่าคุณมี
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
something wrong
ใช่เราก็เลยไม่ได้สนใจเราก็เลยมันเนื้อมาปกติปริมาณก็ประมาณ7 วันอย่างเงี้ยค่ะก็ปกติเราก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไร
หมายถึงว่ารอบความยาวอะ ความยาวรอบอะแม่เช่น28วันมาที
ใช่ ออกความยาวรอบ28 28 27 28ค่ะปกติเลย
ถือว่าเป็นคนรอบปกติไม่ใช่คนรอบยาวไม่ใช่คนรอบสั้นแล้วก็ไม่เคยประจำเดือนขาดหายคราวนี้พอไปตรวจก็แสดงว่าหมออัลตราซาวด์ที่ไปเจอซีส
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะคุณหมอก็บอกว่าจะยังไม่ต้องผ่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่เราแต่เราก็ตัดสินใจว่า เออในเมื่อเราลองธรรมชาติแล้วอาจจะเป็นสาเหตุจากซีสหรือเปล่าที่ทำให้เราไม่มีลูกอะไรเงี้ยแบบมีลูกยากเราก็เลยไปตัดสินใจผ่าซีสก่อน
ค่ะ ค่ะ อ๋อสรุปผ่า
แล้วเราถึงค่อยใช่ค่ะใช่แล้วเราถึงค่อยไปเข้ากระบวนการ
โอเค คราวนี้คุณแม่ก็คือต้องดมยาสลบ
ใช่ค่ะ
เป็นผ่าตัดใหญ่
เป็นแค่ที่เฉยๆอะค่ะ
ถูกต้อง
ผ่าตัดทางช่องท้องสองกล้องใช่ค่ะ
มีแผลเล็กๆนะคะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
เอามันออกมาพักนานเท่าไหร่ถึงแม่จะไปทำเด็กหลอดแก้ว
โอ้ตอนนั้นเราก็รีบเราก็พักแค่3 เดือน สองเดือนสองเดือนสองเดือนเองค่ะแล้วเราก็ไปทำเลยก็คือพอเราไปเข้ากระบวนการก็คือเราเข้าไปก็คือเก็บไข่
ก็โอ
เก็บไข่แล้วก็กระตุ้นใช่ค่ะกระตุ้นไข่เก็บไข่
กระตุ้น กระตุ้นก่อน
ตามปกติแล้วก็แต่ออกมาเนี่ยไข่ของเราเนี่ย มันไม่มีคุณภาพ คือ
มันได้
เราเก็บได้10แต่ว่าใช้ได้จริงๆแค่สามมีตัวอ่อนที่ถึงบลาสอะค่ะแค่สามเกรดก็เป็นเกรดซี
โอ้ โอ้
สองตัวเกรดบีตัวหนึ่ง
ไม่เจอเกรด A เลยพูดง่าย
ไม่เจอ
ๆซึ่งตอนนั้นแม่ยังไม่ได้ส่งคัดโครโมโซม
ไม่เจอเลย ยังค่ะยังเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีความรู้ว่าเออการคัดโครโมโซมมันมีประโยชน์ยังไงมันจำเป็นยังไงที่เราต้องคัดโครโมโซม
ตอน ใส่ไหมคะ
ไม่ ใส่ค่ะใส่ก็คือใส่ไปสองตัวค่ะแต่ว่าไม่ติดไม่ติดเลยแบบผลออกมาก็คือศูนย์เลยอะค่ะ
แล้วยังเหลืออีกตัวหนึ่งล่ะคะแม่ใส่แสดงว่าใส่มา2รอบหรือว่าใส่แค่รอบเดียวแล้วก็พอเลย
ใส่รอบเดียวพอเลยเพราะว่าอีกตัวหนึ่งเป็นเกรดซีคุณหมอก็เหมือนก็ไม่แนะนำให้ใส่อยู่แล้วอะค่ะ
อืม อืม
ก็เลยไม่เอาเริ่มหาข้อมูลละว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มาเจอเพจของครูก้อยเนี่ยแหละค่ะก็คือจริงๆแต่จริงๆอะเจอตั้งแต่ตอนที่นอนพักใส่ตัวอ่อนแล้วล่ะว่า
อืม
การนอนพักใส่ตัวอ่อนแล้วเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็ทำ
มาเจอช่วงที่หลังใส่ตัวอ่อนแล้ว
ใช่ถูกต้อง
แต่ว่าตอนนั้นอะกระบวนการไข่ตัวอ่อนอะมันผ่านมาเสร็จแล้วเหลือ
ใช่ใช่
ดูแลตัวเองหลังใส่โอเคอาจจะช่วย
ใช่ใช่
เล็กน้อยแต่ถ้าตัวอ่อนไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่ปกติก็จะช่วยไม่ได้ มันต้องเริ่มมาจากตัวอ่อนที่ปกติก่อนคราวนี้มาเจอครูก้อยเจอวิธีไหนแม่
ใช่ตอนนั้นไม่รู้เรื่องเลย เราก็เลย
search เองหรือมีเพื่อนแนะนำ
search เองค่ะคือ search แค่
อืม
search คำว่าเออวิธีการปฏิบัติตัวหลังใส่ตัวอ่อนก็จะขึ้นมาเลย
อ๋อ อืม
อืม ก็จะเป็นแบบครูก้อยก็แนะนำว่าเออต้องทำหนึ่งสองสามสี่ทำอย่างเงี้ยค่ะแต่คือตอนนั้นก็คือแบบฟังครูก้อยแล้วคืออุ้ยละเอียดมากก็แบบคิดว่าเอ้ยต้องละเอียดขนาดนี้เลยเหรอจริงจังไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเราก็คิดว่าเฮ้ยมันยังง่ายๆอยู่สบายๆอยู่เอ้ยไม่ต้องเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืม
ก็แต่สุดท้ายก็คือไม่ติด
อืม
ก็หลังจากนั้นก็คือ เริ่มศึกษา
วันที่เรา test ตาม กำหนดหรือวันที่คุณหมอนัดตามกำหนดปรากฏ HCG มันไม่ขึ้นตอนนั้นสิ่งที่อยู่ในหัวเรา สิ่งแรกคืออะไร
เอ้ยเราทำพลาดตรงไหน มีอะไรที่เราผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
เราควรจะถามหมอว่าเราจะทำยังไงหรือว่าเราควรจะทำอะไรก็คือปรึกษาเพื่อนแล้วก็
อืม
แล้วก็ดู ข้อมูลศึกษาข้อมูลเพิ่มด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อืม
get เลยว่าเฮ้ยตลอดเวลาที่เราทำตัวที่ผ่านมาเราทำตรงข้ามหมดเลยอะคือเราไม่
อืม
เรา
โอ้
เราทำตรงข้ามจากที่ครูก้อยพูดหมดเลยอะ
เลยอะ
<laughs>
มันตรงข้ามเลยเหรอขนลุกเลย
คือ ใช่คือครูก้อยอย่างแรกคือครูก้อยบอกเนี่ยต้องงดคาเฟอีนนะเลิกกินกาแฟเราก็แบบเฮ้ย
อืม อืม
เลิกกินกาแฟด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือปกติเราจะกินกาแฟวันละสองแก้วกินอย่างเงี้ย
อืม โอ้
กินทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อะไรงดหวาน
อืม เหมือน กินเหมือนของบำรุงอะพูดง่ายๆกินเหมือนของบำรุงอะกินกาแฟเหมือนเรากินของบำรุงอะ
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็แบบว่าอะไรว่างดหวานด้วยเหรอมันเกี่ยวเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติเราก็กินตามปกติกินขนมกินอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้สนใจเลย
อืม ไอ้คำว่าตามปกติอะแม่เชื่อไหมไอ้คำว่าตามปกติอะมันไม่ปกตินะเอาจริงๆหลายคนจะบอกว่าเนี่ยฉันก็กินตามปกติแต่พอไปสืบจริงๆอะไอ้คำว่าตามปกติของแต่ละคนน่ะสำหรับครูก้อยคือไม่ปกตินะ
เออ
กิน
<laughs>
ที่โทสกินชานมไข่มุกกินกาแฟแล้วคุณยังกล้ามาบอกครูก้อยว่าคุณกินตามปกติ
แล้วก็บอกว่าต้องนอนก่อน
อืมสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มอย่างเงี้ยเราก็แบบโหใครจะไปนอนก่อนสี่ทุ่มเพราะงานเราก็ยุ่งเราก็แบบกว่าเราจะนอนก็เที่ยงคืนก็ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกอย่างที่ครูก้อยพูดเนี่ยคือเรามองว่า
อืม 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 อืม
อุ๊ยเราไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยอะ
เราไม่ได้
เรานี่เราทำตัวคนละเรื่อง เราทำตัวแบบ ไม่ใช่เลยอะค่ะ คือผิดเลยอะตรงกันข้าม
ถ้าคุณเป็นสตรี 27 แล้วคุณเป็นสตรีมีลูกง่าย คุณสามารถทำได้ แต่ถ้าคุณเป็นสตรี 37 แล้วมีลูกยาก
อืม
<laughs> คุณควรจะเปลี่ยน ถูกไหมคะ
<laughs> ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวครูก็อธิบายเรื่องการนอนก่อน
อืม
บางคนไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกัน ฮอร์โมนที่ออกมาในช่วงที่เราหลับตอนประมาณ 3 ทุ่มถึง 9 โมงเช้านะคะ เขาเรียกว่าเมลาโทนิน ซึ่งตัวนี้ส่งผลต่อคุณภาพของไข่ และสมองนะคะ ต่อมใต้สมองต่อมเดียวกันเลยที่ผลิตฮอร์โมนกระตุ้นไข่ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมน LH กระตุ้นให้ไข่ตก หรือว่าฮอร์โมนรังไข่ FSH ที่กระตุ้นรังไข่ให้ทำงาน เป็นฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนเดียวกันกับฮอร์โมนที่หลั่ง เมลาโทนิน เพราะฉะนั้นถ้าเมลาโทนินเพี้ยน ความหมายคือรังไข่ก็เพี้ยน การตกไข่ก็เพี้ยน
อืม
แล้วฮอร์โมนที่ออกมาในช่วงที่เรานอนดึกมันคือฮอร์โมนคอร์ติซอล มันออกคอร์ติซอลมาแทนค่ะ คำว่าคอร์ติซอลคือฮอร์โมนที่ได้ชื่อว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียด แม้กระทั่งว่าเราจะนอนดูซีรีส์นะ เราไม่ได้เครียดนะ
อืม
ตีหนึ่งเรานอนดูซีรีส์เราไม่ได้เครียดนะครูก้อย
อืม
แต่ฮอร์โมนตัวนี้มันก็ชื่อว่าฮอร์โมนแห่งความเครียด
อืม
เพราะตราบใดที่มันออกมาในเวลาดึก เมื่อเรานอนดึกนั่นแหละมันจะสร้างความเครียดอัตโนมัติ งั้นคนนอนดึกจึงแก่ คราวนี้ไอ้หวานก็เหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ข้อมูลความรู้แม่ๆอีกหวานมันจะไปเกี่ยวอะไรครูก้อย โอ้โห ถ้าคุณ search งานวิจัยในระดับลึกนะ ในระดับลึกของต่างประเทศในเรื่องของ fertility diet หรือการโภชนาการนั้นน้ำตาลคือยาพิษ สร้างอนุมูลอิสระมากมายในร่างกาย คนกินหวานหน้าแก่ คนกินหวานเป็นโรค
อืม
แล้วไข่เรามันคือเซลล์เซลล์หนึ่งในร่างกาย แล้วมัน sensitive ต่ออนุมูลอิสระมากๆ มันทนทานไม่ไหวแล้วค่ะ มันก็จะยิ่งทำให้ไข่แก่ ไข่ไม่สวย และมีขยะเซลล์ สังเกตจากการที่คุณเก็บไข่มากี่ครั้ง ทำไมไข่ถึงไม่ได้ใช้งานได้ทุกใบ ทำไมไข่บางใบถึงมีสีดำคล้ำมีขยะเซลล์ ก็เพราะว่าอนุมูลอิสระพวกนี้หนึ่งในนั้นคือ trans fat แล้วก็น้ำตาล จากนี้เราก็เลยคิดว่าเรามาบำรุงต่อเพื่อที่จะไปทำรอบสอง
ใช่ อย่างแรกก็คือตอนแรก คือตอนแรกอ่ะเราแบบก้ำกึ่งอะค่ะเหมือนแบบเฮ้ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยคืออย่างที่ครูก้อยพูดว่าเฮ้ยต้องขนาดนี้เลยเหรอต้องบำรุงไข่ต้องทำตัวขนาดนี้เลยเหรอเวอร์ไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาวะเราก็ลองดูเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรเอาให้สุดเอาให้แบบเหมือน ลองดูสักตั้งหนึ่งอ่ะอย่างแรกคือ ไม่กินกาแฟแล้ว เพราะว่าหลังจากที่เราใส่ตัวอ่อนครั้งที่แล้วเนี่ยเราพักเราไม่ได้กินกาแฟเราก็เลยหยุดกินกาแฟไปเลยเราเริ่มมากินน้ำปั่น เริ่มกินน้ำมะกรูด เริ่มกินอะโวคาโดเริ่มกินไข่ อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มกินโปรตีนคือมาเรื่อยๆเลย แล้วเราก็เตรียมตัวที่จะไปทำรอบที่สองแต่ว่าเวลามันค่อนข้างกระชั้นชิดอะค่ะเราก็เลยเตรียมตัวได้แค่2
อืม
เดือนแต่เราก็อัดเต็มที่เท่าที่เราสามารถทำได้เราก็ทำตามครูก้อยบอกทุกอย่างนี่แหละกินทั้งโปรตีนกินทั้งกู๊ดเกรนกินทั้งงาดำเอาให้แบบสุดๆไปเลยเพื่อที่จะไปเก็บไข่ให้มันได้อะค่ะอืม
อืม อืม ค่ะ น้ำมะกรูดคือแม่กินตัว 100% มันสูตรตอนแรกสูตรน้ำ
ใช่ค่ะ
100% ไหวไหมถามคำแรกเลยที่มะกรูดแตะปากแม่ความรู้สึกเป็นยังไง
ใช่ใช่ เออความรู้สึกครั้งแรกแบบหืมเปรี้ยวมากเลย <laughs> กินตายแน่ <laughs> คิดในใจตายแน่กินขนาดนี้กินเข้าไปได้ยังไง
ตายแล้ว
แบบแต่ในใจแต่คือเราเองเราก็ไปศึกษาดูของเมืองนอกอะค่ะเราก็ไป search ดูว่าเอ้ยวิธีการบำรุงไข่เขาก็จะมีเหมือนกันแล้วหนึ่งในนั้นก็คือเหมือนที่ครูก้อยบอกคือไบโอฟลาโวนอยด์
อืม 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 อืม
เขาก็จะแนะนำว่าเออในไบโอฟลาโวนอยด์เป็นสารสารหนึ่งที่มันอยู่ในผลไม้ชนิดนี้แต่มันอยู่เป็นผลไม้เมืองนอก
ตัวเรียก ผม อืม
ใช่ค่ะซึ่งผลไม้เมืองนอกมันไม่มีในเมืองไทย
ถูกต้อง
มีอย่างเดียวที่ครูก้อยบอกคือมะกรูด
ใช่
ฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเออ ถ้ามันไม่ดีจริงอ่ะจะไปหาเรื่องกินทำไมเปรี้ยวจะตาย <laughs> คิดว่ามันต้องดี
อืม
เราก็เลยอ่ะกินตามที่ครูก้อยบอกนี่แหละ
ใหม่ น้ำมะกรูดครูก้อย 70% ผสมน้ำผึ้งชันโรง สัมผัสใหม่ของการบำรุงเพื่อเตรียมตั้งครรภ์
ครูก้อยเลือกให้แล้ว น้ำมะกรูดครูก้อย 70% ผสมน้ำผึ้งชันโรง ดื่มง่าย เข้มข้น เพื่อคนเตรียมตั้งครรภ์
ลองดู
เออกินไปกินมาก็ชิน
ลองปรับ ชิม
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะคราวนี้ทำอยู่แบบนั้นแม่ใช้เวลาประมาณ2
แล้ว
เดือน
ใช่ค่ะ
ถ้าให้คะแนนตัวเองเต็ม10บำรุงตามคัมภีร์เต็ม10ให้คะแนนตัวเองกี่คะแนนคะ
ให้7-8 ให้แปด
ให้8 คะแนน
ประมาณ7-8ใช่ใช่ค่ะ
อืม มันหลุดไปตรงไหน
เพราะว่าเพราะว่าเราคือบางครั้งเราก็ไปกินขนมบ้างอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากกินขนมแล้วเราก็กิน
โอ้โฮ หัวใจมาก <chuckles> นิดหน่อยใช่ไหม
<laughs>
นิดเดียวนะแค่พอรู้รสนะ
ใช่นิดหน่อย นิดหน่อย
อา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วรอบนี้ไปกระตุ้นไข่ไหนรายงานผลไข่ผลตัวอ่อนให้ครูก้อยรอบนี้ฟังหน่อยค่ะ
ก็คือแต่ไปกระตุ้นไข่เนี่ยคือ เรากระตุ้นตอนที่เราบำรุงไปได้ประมาณสักเดือนครึ่งประมาณเนี้ยค่ะมันก็ได้สิบเก็บมาได้10เหมือนกันผลออกมาเนี่ยเหลือตัวที่ถึงบลาสอะค่ะ
อืม อืม อืม
ได้แค่สองแต่ว่าเกรดอะดีขึ้น เกรดดีขึ้นแต่คราวนี้เราก็ไปตรวจโครโมโซมเหมือนกัน
อืม อืม
เราก็คิดว่าเรายังไม่อยากตรวจเราเพราะว่ามันเรื่องค่าใช้จ่ายอีกเหมือนกัน
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไม่ตรวจ
อืม
แล้วคราวนี้เหมือนคุณหมอก็เลยแนะนำว่า
ค่ะ
เออให้กระตุ้นอีกรอบหนึ่งให้ทำกระตุ้นไข่ไปอีกรอบหนึ่งเลยเพราะว่าไหนๆกระตุ้นไปแล้วก็เหมือนสะสมใช่ใช่ค่ะสะสมคราวนี้พอสะสมรอบสองเนี่ยเราก็ได้10เหมือนเดิมแล้วก็ออกมาก็คือเก็บมาได้
อืม สะสมตัวอ่อน อืม อืม
ถึง blast เนี่ยก็คือ ได้สองแต่เกรดอะดีขึ้น ค่ะ
ไอขั้นตอนของการเก็บอีกรอบของแม่คือรอเมนมาแล้วกระตุ้นใหม่หรือว่า
ใช่
double ไปเลยในรอบเดือนนั้น
เออ double ไปเลยค่ะ double
โอ้โอเคแสดงว่าคุณแม่เขาใช้เทคนิคเป็น double นะคะ อันนี้บางคนอาจจะไม่รู้นะมันมีเทคนิคนี้ด้วยนะคะเขามักจะใช้กับผู้หญิงที่อายุเยอะๆหน่อยเอาพูดตรงๆคือผู้หญิงเยอะๆอายุเยอะๆหน่อยเพราะว่าเขากลัวรังไข่จะเริ่มเสื่อม เขาก็เห็นว่า รอบนี้มีไข่10ใบอยู่แล้วแสดงว่ารอบหน้าก็น่าจะได้ประมาณ10ใบเขากลัวไข่มันลดพอผู้หญิงเราอายุมากเนี่ยจำนวนไข่ลดลง จำนวนก็ลดคุณภาพก็ drop หมอเลย double เลย double ในรอบเดียวกันคือฉีดซ้ำเลยนะฉีดยากระตุ้นไข่ซ้ำแล้วก็เก็บไข่ติดติดกันเลยนะแม่ติดติดกันเลยในรอบเมนเดียวนะไม่ใช่รอเว้นรอบเมนนะอันนี้คือเทคนิค double เขาจะทำกับผู้หญิงอายุเยอะๆหน่อยแล้วก็รังไข่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีซึ่งของเคสคุณแม่คือรังไข่มันเป็นรังไข่ข้างเดียวพูดง่ายๆรังไข่อีกข้างนึงมันถูกตัดช็อกโกแลตซีสไปแล้ว ซึ่งอีรังไข่ข้างเดียวที่เป็นรังไข่ข้างขวามันทำงานหนักมากนะเพราะว่ามันไม่มีอีกข้างนึงช่วย มันก็จะสภาพไม่ดีเท่ากับคนที่มีรังไข่สองข้างเนี่ยหมอเขาเลยใช้เทคนิคนี้ double รวม blastocyst 4ตัวแต่เกรดดีขึ้น
แต่ว่ารอบสองอะค่ะรอบสองที่ได้มาค่ะก็คือยอมส่ง ก็คือเรายอมส่งคัด เพราะว่า
อ๋ออีก2ตัวหลังส่งคัดสตรีเกิน35ทุกคนกูก็ย้ำเลยคัดโครโมโซมอย่าประหยัดเพราะว่าถ้าคุณยิ่งประหยัดก็เรียกว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายแม่ get ไหม คัดโครโมโซมส่ง2ตัวหรือส่ง4ตัวคะ
ส่งคัดแค่สอง
ที่แม่ส่งคัดโครโมโซมคือส่งคัด2ตัวหลังเพราะ2ตัวแรกกับ freeze ไปเรียบร้อยแล้วเราไม่ได้แจ้งส่งคัดพอ freeze ไปแล้วเขาจะไม่ละลายออกมาคัดและ2ตัวหลังผ่านไหมคะ
ผ่านค่ะคือสอง
ผ่านกี่ตัวคะ
ผ่านตัวเดียว
โอเค
ก็คือพอส่งคัดโครโมโซมก็คือจากสองเราก็ได้หนึ่งตัวตัวเดียวเลยที่ผ่านแล้วก็เกรดดี
ก็คือน้องนด
เกรด ใช่ถูกต้อง
ก็คือน้องนดดีเห็นไหมอะแม่ถ้าแม่ไม่คัดนะนดนะ
ต้อง
แม่ตัดสินใจคัดแล้วก็ได้นดมาแล้วแม่ก็มาเตรียมผนังมดลูกใช้เวลาเตรียมผนังมดลูกได้ข่าวว่าเตรียมนานเลยรอบนี้
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่ามันติดโควิดด้วยแล้วก็เรา plan ว่าเอ้ยอยากจะให้เกิด เดือนนั้นเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย
อันนี้แม่ plan ได้แล้วก็จะยัง
<chuckles>
ถ้าจะ plan เนี่ย plan ได้แล้วตอนนี้ตอนที่เราจะเตรียมผนังแล้วตัวอ่อนเราคัดผ่านแต่ไม่ใช่ plan ตั้งแต่เรายังแบบ ยังไข่ไม่ตกอะนึกออกว่า
<chuckles> ก็ตอนเตรียมผนังเราก็กินโปรตีน แล้วเราก็กิน เหมือนเดิมอะค่ะกินเหมือนเดิมทุกอย่างแต่เราเพิ่ม ทำไอ้นี่ไปด้วย castor oil pack แล้วก็กินไอ้นี่ดอกคำฝอย
ดอกคำฝอย
ค่ะ ใช่ค่ะชาดอกคำฝอยแล้วก็ซุปไก่ กินซุปไก่ดำกลางคืนด้วยแล้วก็กินขิงดำ
ซุปไก่ดำ อ๋อก็คือเพิ่มความอุ่นเพิ่มสภาวะมดลูกอุ่นให้เลือดไหลเวียนดีกระตุ้นตรงนั้นเข้าไปแต่ในส่วนของโปรตีนเราต้องทำให้ผนังมดลูกแข็งแรงเพิ่มขึ้นคราวนี้อัลตราซาวด์เห็นผนังมดลูกตัวเองไหมเห็นว่ามันเรียง3ชั้นหนาเท่าไหร่
ใช่ ใช่ เออหนาเก้าค่ะตอน
โอ้
วันก่อนที่จะใส่อะค่ะก็คือหนาพอดี
อืม
ครั้งแรกที่ไปดูเนี่ยก็คือจะมีคดนิดหน่อยหงิกงอนิดหน่อยอะค่ะแล้วเราก็เลยอัดโปรตีนเข้าไป
อา
มันก็ดีขึ้นค่ะก็เรียงสามชั้นแต่เห็นไม่ได้ชัดมากค่ะแต่ก็ถือว่าคุณหมอก็ถือว่าบอกว่าผ่านก็โอเค
อืม ค่ะ อื ม อืม ค่ะ อืม
ก็ใส่เลยใช่ค่ะ
โอ ก็ใส่เลยเพราะว่าตัวอ่อนเราผ่านผนังเราผ่านเราอย่าพลาดที่การดูแลตัวเองคราวนี้ถามจ่ริงณวันนั้นแม่ยังคิดว่าตัวเองเวอร์อยู่ไหม
ใช่ ก็จะ ใช ไม่เวอร์แล้ว <chuckles> ใช่ไหมณวันนั้นคิดว่าเรามาถูกทางแล้วอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าเฮ้ยยังไงเราต้องเต็มที่เพราะว่า
เออเห็นไหม อืม
มันมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวตัวอ่อนตัวเดียวแล้วเราก็ยังไงเราก็ต้องสุด
อืม อืม
เราต้องทำยังไงก็ได้คือดีกว่าเรามาเสียใจทีหลังแล้วเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำตามคำแนะนำครูก้อยนี่แหละถูกต้องแล้วเรามาถูกทางแล้วแล้วเราก็เลยพอช่วงเตรียมผนังมดลูกเนี่ยเราก็ฟังคลิปครูก้อยเหมือนเดิมแล้วเราก็ทำตามที่ครูก้อยบอกเหมือนเดิม
อืม อืม สุดท้ายนะคะแม่ก็ติดแล้วก็คลอดเป็นน้องนดโอ้โหสุขภาพดีมากแสดงว่าคุณแม่ก็ยังดูแลตัวเองตอนที่ตั้งครรภ์อย่างดีเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะใช่
เพราะว่าครูก้อยดูจากแม่วันนี้แม่ไม่ได้บวมมากนะคือแบบ
ก็
ยังปกติเลยนะเอาจริงๆยังปกติเลยนะคะครูก้อยขอขอบคุณวันนี้แม่กิ๊ฟมาร่วมแบ่งปันนะลูกอ่อนนะคะเดี๋ยวต้องให้นมลูกอีก
ก็ดู ค่ะ จริงๆคือแบบต้องขอบคุณครูก้อยก่อนอย่างแรกเลยนะที่แบบให้ความรู้แล้วก็ความรู้ของครูก้อยอ่ะคือให้แบบละเอียดมากให้ละเอียดทุกขั้นตอนจริงๆแล้วก็คือบางครั้งอ่ะอย่างน้ำปั่นอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราทานอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าปั่นปริมาณเท่าไหร่แต่คือครูก้อยอ่ะสาธิตให้ดูเลยว่าใส่เข้าไปประมาณเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะอะไรเงี้ยคือละเอียดมากจริงๆแล้วก็
อืม
อยากจะให้กำลังใจกับแม่ๆทุกคนค่ะที่อยากมีลูกแล้วก็ประสบปัญหาคือการเตรียมตัวการดูแลตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ
อืม
ถ้าเกิดคือมันไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายๆหรอกไม่ใช่เรานั่งเฉยๆไม่ทำอะไรเลยแล้วอยู่ดีลูกก็มาสำหรับคนที่มีลูกยากค่ะคือการตั้งใจมุ่งมั่นตั้งใจอย่างที่ครูก้อยบอกเนี่ยมันทำให้เราประสบความสำเร็จได้จริงๆแล้วเราก็จะไม่เสียเวลาด้วยที่มัวแต่ไปเฮ้ยอันนี้เราไม่ทำเราอย่ามาแบบงอแงเราห้ามงอแงเราถ้าเราตั้งใจแล้วอะค่ะเราทำไปเลยแล้วทำให้สุด
อืม อืม อืม
แล้วมันก็จะได้ทีเดียวเลยจบ อย่างเงี้ยค่ะ
เยี่ยมมากนะคะไม่งอแงตั้งใจแล้วทำให้สุดแล้วมันก็จะได้ทีเดียวจบเหมือนแม่กิฟไง
ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ขอบคุณเพจ Baby and Mom เพจครูก้อยมากๆค่ะที่ให้ความรู้แล้วก็ ให้เหมือนให้กำลังใจมันเป็นเหมือนที่พึ่งอะค่ะของคนที่มีลูกยากจริงๆคือบางทีเรารู้สึกท้อเราก็มาเปิดคลิปครูก้อยดูอะค่ะแล้วครูก้อยก็จะคอยบอกเราว่าเฮ้ยแม่ต้องทำแบบนี้แบบนี้นะแม่อย่าท้อนะมีปัญหาครูก้อยก็จะคอยช่วยคอยตอบปัญหาทุกอย่างที่เราเจออย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็น คือสำหรับคนที่มีลูกยากมันเป็นกำลังใจ
ขอบคุณมากๆค่ะแม่กิฟต์ครูก้อยขอส่งน้ำหัวปลี1ลังนะไปให้แม่กิฟต์บำรุงน้ำนมนะ กินวันละ2ขวดได้เลย2ขวด3ขวดก่อนที่จะแบบเอาลูกเข้าเต้านะคะน้องน้องโน้ตจะได้มีนมเยอะๆขอบคุณมากๆแม่กิฟต์สวัสดีค่ะ
ได้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ส่งรูปมาดูบ่อยๆนะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งเคสนะคะที่เป็นเคสที่คุณแม่อายุเยอะพอสมควรนะคะและประสบความสำเร็จได้จากการมีวินัยมุ่งมั่นตั้งใจบำรุงไข่อย่างต่อเนื่องนะคะก่อนเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์นะคะก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสสำเร็จครูก้อยเชื่อว่าแม่ๆทุกคนสามารถที่จะเป็นแม่ได้นะคะถ้าเรารู้จักเตรียมตัวบำรุงดูแลตัวเองแล้ววันหนึ่งนะคะก็จะเป็นแม่ได้สมใจอย่าลืมพบกับครูก้อยในรายการสักวันฉันจะเป็นแม่ได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หนึ่งความฝันในหัวใจ เก็บมันเอาไว้ คงน่าเสียดาย เกิดมาได้เพียง ครั้งหนึ่ง ให้เราได้ซึ้ง ถึงความสุขใจ ไม่มีฝันใด ยากเกินถ้าเราตั้งใจ หากเจอความผิดหวังอย่ากลัว จงสู้ไป อย่าท้อแค่อยากให้เธอเริ่มใหม่ เมื่อสุดท้ายผลลัพธ์นั้นช่างคุ้มค่า ได้เห็น อีกหนึ่งสายตา หนึ่งชีวิตเจ้ามาเป็นดังสายใย เข้ามาเติมเต็ม ในหัวใจ ฝันอันยิ่งใหญ่ คือความสวยงามคือความรักแท้ สักวัน ฉัน จะเป็นแม่